ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักตรงชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อเราจะทำเป็นชายเสื้อชายแหวกแบบนี้นะ แล้วก็ตอนจบจะจบด้วยลายลูกฟูกใหญ่ ตรงนี้เข็มโครเชต์ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตอนที่ถักลายลูกฟูกนับช่วงลายให้ดีลายมันจะลงช่วงจังหวะลายพอดีแบบนี้ แล้วเราก็ bind off เชอร์บูรา bind off 2x2 นะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF188 นะคะ เป็นเสื้อ Knitting Top Down ค่ะ EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 5 ข้อมูลใน EP 5 นะคะ หลังจากที่ EP 4 เราถักเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ แล้วก็ถักตัวเสื้อยาวลงมาจนได้ความยาวตามต้องการ ทีนี้เรามาดูตรงด้านข้างค่ะ ด้านข้าง แล้วก็ชายเสื้อนะคะ ด้านข้างจะทำเป็นแหวกออกจากกันนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลัง เราก็นับจำนวนห่วงโดยที่ให้ดูจากลายตัวนี้นะ ลายตัวนี้ให้เรานับตั้งแต่ลายนิดตัวนี้ มาจนถึงลายนิดฝั่งตรงกันข้าม ได้จำนวนห่วงเท่าไหร่หาร2แล้วใส่ marker แบ่ง มันจะลงตัวพอดีนะคะ หลังจากนั้นลายมันจะเปลี่ยนจากการถักวนวงกลมกลายเป็นการถักพลิกกลับไปมา ด้านถูกถักตามลาย ด้านผิดตรงไหนที่เป็น knit ถัก knit ตรงไหนที่เป็น purl ถัก purl ฝั่งด้านนี้เป็น knit ฝั่งด้านนี้จะเป็นการถัก purl นะคะ แล้วก็ห่วงอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเรามีตัวเคเบิลนะคะ เราก็ไปพักไว้ในเคเบิลอีกเส้นหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราไม่มีเคเบิลเราก็ใช้วิธีย้ายเอาไปฝากไว้กับไหมต่างสี เอาไปพักงานไว้ก่อนนะคะ อันนี้พอดีของพี่เมย์มีเคเบิลก็เลยพักงานครึ่งแรกไว้ แล้วถักครึ่งที่สอง ครึ่งที่สองก็ถักตามลายเดิม ตัวลายที่เป็นลายแถวนะคะ ตอนที่เราเริ่มจากแถวที่มันบิด พอแถวที่มันบิดเนี่ย แถวที่ถักวนกลับมันจะอยู่ด้านในเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่สองจะเป็นด้านโชว์งาน ก็ถักสลับไปแบบนี้จนได้ครบทั้งหมด7แถว 7แถวมันจะลงที่ด้านหลังพอดีนะคะ เพราะว่าแถวเลขคี่เริ่มที่ด้านหลัง แถวที่8เราจะบิดเปีย บิดเปียเราบิดด้านหน้า บิดด้านโชว์งานเราจะได้ไม่งง พอเราบิดเสร็จแล้วนะคะ ด้านข้างถักเหมือนเดิม ลายเดิมเลย ตรงนี้ความยาวตามชอบเลยนะ พี่เมย์ถักออกมาทั้งหมด5เซน วัดจากรอยแหวกนี้นะ สูงขึ้นมา5เซนด้วยลายเดิม ชายเสื้อถ้าคุณต้องการให้มันสอบเข้า ให้เปลี่ยนไม้นิดจากเบอร์ที่เราใช้อยู่เป็นเบอร์เล็กลง แต่ทีนี้อย่าลืมว่าด้านข้างมันเป็นรอยแหวก ถ้าเราใช้ไม้นิดที่มันเล็กลงเนี่ย เวลาเราถัก ปลายเสื้อมันจะสอบเข้า ถ้าเราต้องการให้ปลายเสื้อมันเป็นตรงๆนะคะเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนไม้นิด เรามาดูตรงชายเสื้อนะ ชายเสื้อมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นรอยแหวกตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนไม้นิดนะคะโดยที่ข้างล่างตรงนี้ค่ะช่วงล่างเนี่ย มันจะเป็นลายลูกฟูกใหญ่ ก็คือ2x2นะคะ ลายนิด2ตัวลายเพอ2ตัวถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น 3.5 ชายเสื้อมันจะสอบเข้าแบบนี้แล้วมันจะเป็นลงเป็นลายเฉียงแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเฉียงมากเราใช้ไม้นิดเบอร์เดิมค่ะ ของพี่เมย์ใช้ไม้นิดเบอร์เดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยน หลังจากที่ถักลายตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวด้านล่างเวลาเราจะถักลายลูกฟูกใหญ่ ให้เรานับลายแบบนี้ นับลายจากคู่ที่เราถักตัวนี้เลยนะคะตรงด้านหน้า ถ้าตรงนี้มันเป็นลายนิดนะคะ2ตัวนะลายเพอ2ตัวอันนี้มันต้องเป็นนิด นะคะเวลานับก็นับทีละคู่ค่ะนิดเพอนิดเพอไปจนถึงตรงท้ายมันจบด้วยอะไรก็ถักลายนั้นอันนี้ลายนี้มันเป็นลายนิด อีกจุดหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือด้านข้างมันจะเหลือ1ห่วงที่เราแบ่งสำหรับด้านหน้ากับแบ่งสำหรับด้านหลังพี่เมย์ไม่ถัก ใช้วิธีสลิป ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดเราจะถักนิด แล้วพอเราถักวนกลับเราจะถักสลิปเหมือนตอนที่เรามีการเพิ่มด้านหลังเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้เป็นชายเสื้อแล้วนะคะ ชายเสื้อตรงไหนเป็นลายนิดก็ถักลายนิดตรงไหนเป็นลายเพอก็ถักลายเพอเพื่อให้มันลงตัวโดยที่ยึดลายตรงนี้เป็นหลักตรง6ห่วงของเราตรงนี้นะคะมันก็จะ knit purl ลงตัวพอดี นะคะอย่างตรงนี้มันเป็น purl มันก็จะเป็น knit purl knit purl แล้วมันจะมาคู่กับ knit เพราะมันเป็นเลข ที่มันหารด้วย4ลงตัว จำนวนห่วงทั้งหมดเนี่ยเราถักไปเราต้องคำนวณตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะว่า เราต้องการให้ชายเสื้อมันออกมาเป็นแบบไหน พอดีตรงนี้ ลายมันถูกล็อกมาว่ามันจะต้องจบด้วยลายลูกฟูกใหญ่ พี่เมย์ใช้ไม้นิดเบอร์เดิมนะคะในการถักลายลูกฟูก ถักลายตัวเสื้อลงมา5เซนลายลูกฟูกจะถัก ประมาณ 3-4 เซนนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เราถักไปเรื่อยๆก่อนเราดูขนาดดูความยาวตามต้องการได้เลย ตัวขนาดแล้วก็ความยาวไม่ได้กำหนดชัดเจนนะคะเราสามารถปรับได้ ตัวใหญ่กว่าตัวเล็กกว่าเราปรับได้ทั้งหมด แรงมือก็สำคัญนะคะเวลาเราถักนิตติ้ง ลาย purl ก็ถักขึ้น2ตัว ลาย knit ก็ถักลง2ตัวค่ะ เป็น knit purl ธรรมดานะคะ knit front purl front ธรรมดา ของพี่เมย์จะจบด้วย knit แล้วมันจะเหลือห่วงเศษอยู่ห่วงหนึ่ง ห่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านที่เป็นด้าน knit หรือด้าน purl จบฝั่งซ้ายนะ จบด้วยการถัก knit ด้าน purl ก็เหมือนกันจบด้วยการถัก knit นะคะ ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุด แล้วตอนที่เราพลิกกลับ พอเราพลิกกลับ ถ้ามันเป็นด้านถูก เราก็ slip knit slip knit ด้านนี้ ถ้ามันเป็น slip knit ด้านนี้นะคะ อันนี้ slip knit ทีนี้ถ้ามันเป็นด้านผิด slip purl ค่ะ ห่วงแรกเราไม่ถัก เราก็ slip slip purl แทงจากขวามาซ้าย เลื่อนห่วงมา เราจะถักห่วงที่สอง เราก็ดูตามลายนะ ตรงไหนเป็น purl ถัก purl ตรงไหนเป็น knit ถัก knit วนกลับ ถ้าฝั่งด้านถูกเป็น knit ฝั่งด้านผิดมันจะเป็น purl ถักแบบนี้จนได้ความสูงตามต้องการ เดี๋ยวเราจะมา bind off ด้านข้างมันจะเป็นลูกโซ่ ชายเสื้อที่เราถักนะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ช่วงแรกมันจะเป็นลาย ตรงนี้5เซนนะคะ แล้วตรงนี้ประมาณ3เซน 3เซนจะถักเป็นลายลูกฟูกนะคะ ลูกฟูกใหญ่ knit two purl two แล้วก็มันจะต้องลงช่วงจังหวะกับลายตัวนี้ วิธีนับลายนะ ให้เรานับจากตรงกลางเนี่ย ย้อนออกไปด้านซ้าย ย้อนออกไปด้านขวา แล้วเราจะได้ห่วงที่มันลงตัวแบบนี้พอดีนะคะ ทีนี้เวลาเราจะปลดห่วง เราใช้ไหมที่เราถักนี่แหละค่ะ วางทบแบบนี้นะคะ 2 ทบ ใช้เข็มปัก cross stitch หรือจะใช้เข็มเย็บไหมพรมก็ได้นะ เดี๋ยวจะใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ เข็มเย็บไหมพรมมันก็จะมีเข็มที่มันเป็นพลาสติกหรือเป็นโลหะใช้ได้ทั้งนั้นนะคะ หรือถ้าไม่มีเราจะใช้เป็นเข็มปัก cross stitch ก็ได้ เราดูลายที่มันจะเริ่ม ลายมันจะเริ่มนับจากลายที่เป็นลาย knit นะคะ เวลามันปลด มันจะปลด knit คู่ purl คู่ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปิดปลด purl คู่กับ purl มันจะข้ามมาหา purl knit จะข้ามมาหา knit นะคะ ดูดีๆนะ ช่วงแรกนะคะ มันเป็นห่วง purl แบบนี้อยู่ เราล็อกห่วงก่อน ล็อกห่วงเข้ามาแบบนี้ ไม่ให้ห่วงหลุด นี่ล็อกธรรมดานะคะ แล้วห่วง knit เราปลดห่วง knit ปลดคู่ค่ะ ปลดคู่เลย 2ห่วงพร้อมกัน ตอนนี้ปลดสองแล้วนะคะ ต่อไป ลาย purl มันจะต้องมาคู่กับลาย purl อันนี้เป็นห่วง knit นะ knit อยู่สอง มันจะเอาห่วงแรกเนี่ยค่ะ ห่วงแรกของที่เราปลด ด้านหลัง เอามาเชื่อมกับที่เป็นลาย purl purl แทงลงนะคะ แล้วก็ปลด ตอนช่วงจังหวะดึง ดูตรงนี้ให้ดี purl จะคู่กับ purl นะคะ เราจะเอาห่วง purl ตอนนี้มันไปอยู่ข้างหลัง ห่วง purl ห่วงนี้ ห่วงนี้เวลาเราไล่นะ ไล่ขึ้นมา แบบนี้ อันนี้ห่วงนี้เราเพิ่งปลด มันจะไม่ได้ใช้ห่วงบนนะคะ มันใช้ห่วง purl คู่กับ purl ปลดอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปห่วง knit ค่ะ knit มันจะข้ามมาหาห่วง knit แบบนี้นะคะ แล้ว purl จะเป็นห่วงที่สอง ห่วงนี้เมื่อกี้เราใช้ห่วงแรก ใช้ห่วงที่สอง เรามาดูตรงนี้นะ มันจะใช้ห่วง knit ห่วงนี้นะคะ knit ข้ามห่วง purl มาหาห่วง knit ตรงนี้ไม่ปลด นี่นะคะ ข้ามมาแบบนี้ไม่ปลด ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ต่อไปห่วง purl ค่ะ purl ห่วงนี้ มันจะต้องมาคู่กับห่วง purl purl คู่กับห่วง purl ทีนี้มันจะปลดทั้งหมดสองห่วงพร้อมกัน แล้วมันจะบิดงานมา แล้วมันก็จะเริ่มใหม่ knit คู่กับ knit knit คู่กับ knit นะคะ ต่อไป purl จะเป็นห่วงนี้ เราไล่ขึ้นมานะ เป็นห่วงนี้ค่ะ ห่วง purl จะคู่กับห่วง purl ข้างหน้า ปลด purl แล้วต่อไปเป็น knit นะคะ ห่วง knit ไล่ห่วงขึ้นมาค่ะ knit ห่วงนี้ ข้ามห่วง purl มาหาห่วง knit มันจะค่อยๆปลดมาแบบนี้ ไหมจะอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้ knit คู่ knit นะคะ ต่อไป purl ค่ะ มันจะเป็น purl ห่วงใน purl คู่กับห่วง purl แทงลง แล้วเราก็ถอดสองห่วงพร้อมกัน ปัดมา มันจะได้หน้าตาแบบนี้ ตรงนี้มันจะไม่รั้งนะคะ ตรงชายเสื้อ เราต้องจำให้ได้ว่าเมื่อกี้เราปลดห่วงอะไร เมื่อกี้เราปลดห่วง purl ต่อไปเป็นห่วง knit นะคะ knit จะคู่กับ knit knit ค่ะ เริ่มใหม่ knit คู่กับ knit ต่อไปต้องเป็นห่วง purl purl ต้องเป็นห่วงนี้ ที่อยู่ด้านหลัง ห่วง purl นะคะ purl จะคู่กับ purl purl แทงลง purl คู่ purl ต่อไปห่วง knit ค่ะ ห่วง knit จะคู่กับห่วง knit แล้วไม่ปลด อันนี้จังหวะที่สาม จังหวะที่สี่ ห่วง purl ห่วงนี้ ย้อนกลับมามันจะอยู่ตัวนี้ purl แทงลง พอแทงลงเสร็จแล้วปลดสองห่วงตรงนี้พร้อมกัน แล้วมันก็เริ่มหนึ่งใหม่ จังหวะที่หนึ่ง knit คู่กับ knit knit คู่กับ knit เหมือนตอนที่เราปลดอันแรกนะคะ knit คู่กับ knit ต่อไปห่วง purl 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 ห่วงนี้ วนไปมันจะอยู่ด้านหลัง มันก็คือห่วงนี้ purl นะคะ จะคู่กับห่วง purl แทงลง purl คู่ purl ต่อไปห่วง knit knit จะมาคู่กับ knit โดยที่ข้าม purl มาเป็นจังหวะที่สามไม่ปลด จังหวะที่สามไม่ปลด จังหวะที่สี่ปลดทั้งหมดสอง ต่อไปห่วง purl นะคะ purl ด้านหลังก็คือห่วงนี้ แทงมา เนี่ยค่ะ ห่วง purl มันต้องคู่กับห่วง purl ตัวนี้ แล้วมันจะปลดสองห่วงนี้พร้อมกัน เราก็จะปลดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ชายเสื้อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะปลดมาเรื่อยๆนะคะ knit คู่กับ knit purl คู่กับ purl นะ อันนี้เป็นช่วงจังหวะช่วงที่3นะคะ knit มันจะคู่กับ knit ข้ามห่วง purl มา เราก็ไม่ปลด ไหมจะขึ้นมาข้างหน้า ต่อไปจังหวะที่4 purl จะคู่กับ purl นะคะ purl เป็นห่วงใน จะอยู่ตรงนี้ ไล่ห่วงให้ดีนะ นี่ค่ะห่วง purl จะคู่กับห่วง purl แล้วเราก็บิดไปข้างซ้าย ปลด2ต่อไป knit นะคะ คู่กับ knit ปลดห่วง knit จบด้วย purl คู่กับ purl purl จะเป็นห่วงนอก มันจะมีห่วงในกับห่วงนอกนะ purl คู่กับ purl ตอนนี้ห่วงหมดนะคะ พอห่วงหมดแล้ว เราจะล็อกไหม ล็อกคืนมาอีกรอบหนึ่งนี่ค่ะ ล็อกคืนมา แล้วก็ไปข้างหน้า หลังจากนั้นนะ ปลายไหม เราจะสอดไล่ไปกับชิ้นงาน แต่สะกิดเบาๆนะคะ ไม่ให้มันโผล่ไปด้านหน้านะ สะกิดแค่เส้นเดียวตัวนี้เล็กๆแล้วก็ย้อน ต่อไปเราก็ล็อก ล็อกก็เอานิ้วโป้งกดนะ แล้วก็ดึงไหมให้มันผ่านออกไปให้หมด ถ้าไหมมันติดกันอย่างเงี้ย เราจะต้องคืน มันติดกันได้นะคะ เพราะว่าไหมมันเป็นไหม4พายนะ ไปเราก็ล็อกปลายไหมแล้วเราก็ซ่อนปลาย เวลาซ่อนตรงนี้ต้องสะกิดนิดเดียวนะ อย่าให้มันโผล่ไปด้านหน้า ตรงไหนที่มีเศษไหมเวลาเก็บก็เก็บแบบนี้นะคะ เก็บซ่อน ซ่อนให้มันหายไปในลาย เวลาเราเก็บซ่อนนะ แนะนำให้ใช้เข็มนะคะ จะซ่อนได้เนียนกว่าการใช้เข็มโครเชต์ เราก็ตัด ตรงที่เป็นรอยแหวกด้านข้าง เราจะย้ำมันนะ เราจะย้ำรอยแหวก เพื่อไม่ให้รอยแหวกมันเหมือนกับสูงขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้ด้านข้าง ย้ำสัก2ครั้ง มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ย้ำเพื่อให้ตรงรอยด้านข้างมันแข็งแรงนะคะ แล้วเราก็ซ่อนปลายเหมือนเดิม ถ้าใช้เข็มอันเล็กนะ จะซ่อนปลายได้สะดวกกว่าอันนี้คือเราย้ำด้านข้างไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปถักแขนนะคะ แขนมี2ข้างนะ ต้องคำนวณให้ดี ตรงชายเสื้อมันก็จะเป็นรอยแหวกมาแบบนี้ ความแหวกตรงนี้นะคะ จะสูงเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะ อันนี้พี่เมย์สูงแค่ประมาณ8เซน เอาแค่เก๋ๆแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนไม้นิดตรงชายเสื้อ เพราะว่าไม่ต้องการให้ชายเสื้อมันสอบเข้า การให้ใส่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนไม้นิดเป็นไม้นิดเล็กอะ ตรงนี้มันจะสอบเข้าแล้วมันจะเป็นเชฟเข้ามาแบบนี้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนนะคะ เดือนละ 50 บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใครค่ะ คลิปวิดีโอพี่เมย์จะอัดเป็นคลิปล่วงหน้านะคะกำหนดวันเวลาไว้ ถ้าคุณเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade คุณจะได้ชมคลิปวิดีโอพร้อมกับที่พี่เมย์อัปโหลดเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะคะ ใน YouTube ช่องพี่เมย์เนาะไม่ต้องรอวันเวลาที่จะฉายกับสาธารณะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ ให้รางวัลพี่เมย์ได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ